รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคร,รอบครัวโบลอนคือยิ่งเรารู้จักแบรนด์ยิ่งได้ใส่ทุกวันยากคอนเฟิร์มได้เลยว่าแว่นใส่สบายมากยิ่งเลนส์ของเขานะคะคือสบายตาไม่แสบาตาไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือว่าออกไปเจอแดดข้างนอกนะคะตอนนี้โบลอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตย่าไปแล้วฟังคำนี้แล้วว่า strong ดีค่ะเพราะมันมีหลายๆครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าทอ้อแต่เราไม่เคยยอมแพ้ ย่าขอเป็นตัวแทนความมั่นใจให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกันค่ะ I have no limit วันนี้นะคะย่ามาถ่ายคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของเว่นตาโบลอนค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะเรามาในคอนเซ็ปต์ I have no limit ที่จะเชิญชวนทุกคนให้มาสนุกสนานกับความพิเศษของคอลเลคชั่นใหม่ วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยค่ะได้ explore กับโบลอนค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนหลายลุกเปลี่ยนหลายสสตล์มีทั้งแบบแนว street มีแนวแฟชั่นจ๋าไปเลยค่ะย่าชอบมีหน้าค่ะสีเลนส์เขมาก fashionable แล้วก็ที่สำคัญใส่แล้วสบายตามากเลยแต่ว่าถ้าเป็น o อ j e c กนะคะย่าชอบ Barnet ็ค่ะ เบามากใส่สบายแล้วก็ที่สําคัญรู้สึกว่ามันเข้ากับทุกชุดอะคะ่ะยา่าจะบอกทุกคนเลยว่าของมันต้องมีค่ะ <Yeah. S 1> l ลนส transition <Yeah. S 1> ของโบลอนนะคะ <Yeah. S 1> บอกเลยว่า <Yeah. S 1> พิเศษมากๆค่ะเพราะว่าสีเลนส์เปลี่ยนไล่ลาดับความเข้ม <Yeah. S 2> ตาม light like condition เลยคะ่ะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือว่าแสงดูจากหน้าจอเพราะฉะนั้นแว่นตาโบลอน X transition เป็นอะไรที่เหมาะกับ metropolitan life มากๆเลยค่ะจบที่โบลอนตัวเดียวเลยค่ะ ฝากติดตามคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนี้ของแว่นตาโบลอนด้วยนะคะแล้วก็มาอัปเดตเทรนแว่นตากับย่าและโบลอนนะคะตลอดปี2021นเลยค่ะ Bolon อ y e w ว a ์ My Style My Bolon